วันนี้จะพามาเพื่อนๆมาดูการบิดแคมกับรถนะครับว่าบิดขึ้นได้อะไรบิดลงมันได้อะไรนะครับก็เบื้องต้นเนี่ย ถ้าจะให้ดีอ่ะเราก็ต้องมีเกจวัดองศาอย่างนี้แหละก่อนนะครับถ้ามีเกจวัดองศาเนี่ยเพื่อนๆจะไม่ต้องถามผมเลยว่าบิดขึ้นบิดลงแต่ถ้าน้องๆเพื่อนๆทำที่บ้านมันมันไม่มีนะครับมันไม่มีเกจวัดองศาแต่มันมีว่ามีเฟืองบิดแคมอย่างตัวเนี้ยเฟืองบิดแคมตัวเนี้ย นะครับ เนี่ย เฟือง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 บิดแคมตัวเนี้ยอ่านะครับ อ่าเราก็จะมาอธิบายคร่าวๆว่าได้อะไรนะครับ หลักๆเลยเนี่ยโซ่ราวลิ้นมันจะคล้องเฟืองข้างนอกอยู่มันจะขยับไม่ได้เราขยับได้แค่ตัวในคือตัวเฟืองแคมเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเอาง่ายๆเลยถ้าเราบิดลงนะครับเวลาเราวัดกำลังอัดเนี่ยกำลังอัดที่เกจมันจะเยอะขึ้นแต่ถ้าเราบิดขึ้นอย่างนี้ กำลังอัดที่เกจมันจะได้น้อยลงทีนี้บิดขึ้นมันได้อะไรบิดขึ้น แรงม้าแรงบิดมันจะย้ายย่านไปอยู่รอบสูงอ่าคือท้ายลึกนั่นเองแต่ถ้าบิดลงนะครับแรงม้าแรงบิดจะอยู่รอบต่ำก็คือต้นจะจัดขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่เสมอไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือทฤษฎีเพราะอะไรมันขึ้นอยู่กับว่าองค์ประกอบเครื่องยนต์ตอนนั้นอ่ะมันขาดเหลืออะไรบางทีบิดลงอาจจะท้ายลึกบางทีบิดขึ้นอาจจะท้ายลึกก็ได้บางทีบิดลงอาจจะเป็นอีกแบบอย่างเงี้ยอยู่ที่ว่ามันเหมาะสมยังไงแต่สุดท้ายถ้าใช้เกจวัดมันจะจบกว่านะครับอันนี้ก็คือเบื้องต้นง่ายๆบิดขึ้นบิดลงมันจะได้อะไรประมาณนี้แหละนะครับตัวเสื้อไอรถทำ